ครับ สวัสดีครับ นัดนะครับ วันนี้นัดผมยาวจะพามาดูที่ดิน พร้อมบ้านเลยนะคะ หรือว่ามาบ้านพร้อมที่ดินค่ะ แปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลสระกระโจม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ใครคุ้นหูคุ้นตานะคะ ก็จะเคยเห็นที่ดินแปลงนี้กันแล้ว อ่า เป็นที่ดินติดภูเขานะครับ ที่ดินติดภูเขานี่พูดยังเสียงจะก้องอยู่เลย เป็นที่ดินติดภูเขาแบบนี้รายล้อมไปด้วยภูเขานะ อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ออกห้าน้อยไปไหมมันก็น้อยเนาะ แต่ผมก็ว่าประมาณนั้นแหละ แล้วก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ของภูเขาทุ่งดินดำนะ ตอนแรกมาเสียงหวานก็ขอล้อเล่นนิดนึงนะ ขอขอแซวขอแซวขอแซวคุณเอ๋สักนิดนึง อ่า ในเนื้อที่สิบไร่นะครับ เนื้อที่สิบไร่กันเลยนั่น แล้วก็อันนี้มีคนจองหมดแล้วนะ แต่ยังไม่ได้โอน เนื่องจากมีรอโฉนดออกแล้วก็เปลี่ยนกรรมสิทธิ์นิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นแปลงสิบไร่ที่หลุดจองนะครับ เป็นแปลงสิบไร่ที่หลุดจองพร้อมบ้านนี่โฉนดเป็นโฉนดคุดแดงแยกแล้วเสร็จเรียบร้อย ทุกแปลงโฉนดผมแยกแล้วนะครับ โครงการนี้ผมแยกโฉนดเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวรอนัดวันโอนนิดเดียว อ่า แปลงนี้มีแท้งน้ำด้วยนะครับ เป็นบ่อบาดาลด้วยนะครับ และในส่วนในเนื้อที่สิบไร่ก็จะมีตัวบ้านตามที่เห็นอยู่นี้ อยู่ตรงเชิงเขา เป็นบ้านหลังไม่เล็กหลังไม่ใหญ่นะและมีข่าวดีนะครับ โอ้โห คนขายเขาลดราคา ลดราคายังไงลดไปตั้งห้าแสนบาทนะครับ อ่า ประมาณนะประมาณลดไปสี่แสนเก้าหมื่นบาทเลย โอ้โหลดเยอะอะไรขนาดนั้น จากปกติไร่ละสามแสนนะครับ ปกติไร่ละสามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท ตอนเนี้ยสิบไร่เนี้ยพร้อมบ้านหลังเนี้ย อ่า พร้อมบ้านหลังเนี้ยเขาคิดสามล้าน สิบไร่นะครับ พร้อมบ้านหลังประมาณไม่เล็กไม่ใหญ่ มีหนึ่งห้องนอนนะ มีหนึ่งห้องนอน เดี๋ยวเข้าไปดูแบบรวดเร็วนะ อ่า หนึ่งห้องนอน อ่ะไปดูห้องนอนก่อนเลย นี่นี่นี่ห้องนอนก็กว้างนะ ห้องนอนประมาณหก หกคูณสาม ห้องนอนหกคูณสามกำลังดีนะ อ่า อันนี้คือห้องโถงนะ ที่ผมยืนอยู่ห้องโถง ก็จะมีห้องน้ำนี่ห้องน้ำ อ่า มีห้องน้ำสุขภัณฑ์เรียบร้อย แล้วก็จะมีห้องครัวด้วย อ่ะ หลังไม่เล็กหลังไม่ใหญ่ และแถมยังมี terrace ด้านบนนี่ <laughs> จุดจุดขายจุดขายของที่นี่ก็จะมี terrace ข้างบนด้วย ไปนั่งทาน เรามาทำสวน ทำสวน จุดขุดต้นบกอะไรนะ ปลูกต้นมงต้นไม้ได้ <laughs> ปลูกต้นมงต้นไม้ได้ อีกต่างหาก น้ำเรามีให้ใช้นี่ทั้งปีเลยบ่อบาดาลเนี่ยนะครับสิบไร่ในราคาสามล้านตกไร่ละสามแสน ตกไร่ละสามแสนขายพร้อมบ้านแบ่งไม่ได้เพราะบ้านแบ่งไม่ได้นะครับอ่า ฮะต้องมีคนถามแน่ๆอ้าวต้องมีคนถามแน่ๆแบ่งได้ไหมไร่ละสามแสนปกติผมขายไร่ละสามแสนสี่หมื่นเก้าพันครับแต่นี้สิบไร่เราลดราคาให้ นะ เดินทางจากกรุงเทพเนี่ยสะดวกมากๆชั่วโมงครึ่งถึงเลยนะครับหน้าปากซอยของเราหนึ่งกิโลกว่าๆเป็นเส้นถนนเส้นสามสามสามซึ่งจะขยายเป็นสี่เลนนะครับตรงไปสระกระโจมอีกนิดเดียวเนี่ยเป็นสระกระโจมเนี่ยมี ซี เจ มี โลตัสมีเซเว่นมีตลาดโรงเกลือใหญ่ มากๆสะดวกมากๆขับจากถนนกรุงเทพมาเนี่ยไม่เจอฝุ่นบอกเลยไม่เจอฝุ่นแน่นอนเพราะต้องเข้าจากลาดยางมาเป็นถนนคอนกรีตอยู่หน้าแปลงอ่าหน้าแปลงของเรานะเป็นถนนคอนกรีตนะแล้วก็ทางนี้เนี่ย สามารถไปทะลุฝั่งเขาของวัดหัวเขาได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของที่นี่ได้อีกเป็นทำเลที่เหมาะสมมากๆซื้อเก็บไว้เก็งกำไรนะครับปลูกสวนเกษตรพอเพียงนะครับขุดบ่อมีบ่อมีน้ำขุดบ่อนี่บ่อบาดาลเนี่ยเติมน้ำลงไปเลยได้อีกนะครับทำสวนปลูกต้นไม้ปลูกป่าตอนนี้ฮิตกันมากๆนะครับปลูกป่านะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นปลูกป่าด้วยนะใครซื้อที่ดินปลูกป่าแต่ต้องต่อลูกค้าต้องมาปลูกเองนะเดี๋ยวเรามีต้นไม้ให้อ่าสิบต้นนะอันนี้นี่นี่เป็นโครงการที่ผมคิดไว้ในอนาคตได้บอกเลยดีกว่าสิบต้นลดหนึ่งหมื่นแต่ลูกค้าต้องปลูกเองเดี๋ยวเราหาต้นไม้มาให้นะครับเพื่อส่งเสริม อ่าสิ่งแวดล้อมอ่าลดคาร์บอนไดออกไซด์นี่นะครับไม่ว่าจะซื้อโครงการผมแปลงไหนนะฮะสิบต้นผมลดหนึ่งหมื่นลูกค้าต้องมาปลูกเองลูกค้าต้องลงมือปลูกด้วยตัวเองนะอ่าเช่นกันนะฮะเช่นกันแปลงนี้เช่นกันเอาให้ไปเลยแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นรีวิวแปลงไหนศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หก หกนะครับทักบ้านเขียวมาได้เลยนะครับใครที่เคยซื้อที่ดินผมแล้วอืมเรามีโปรโมชั่นค่าแนะนำด้วยนะ อ่าค่าแนะนำนะครับค่าแนะนำ หนึ่งหมื่น บาทต่อไร่ ค่าแนะนำ หนึ่งหมื่น บาทต่อไร่นะครับถ้าใครเป็นลูกค้าเก่ามาซื้อต่อไร่ตอนนี้โปรโมชั่นลด สองหมื่น บาทนะครับนะเป็นแปลงก่อนหน้านี้ตามใน TikTok ย้อนหลังได้ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่เราเปิดทั้งหมดแปดโครงการพร้อมกันตอนนี้ <laughs> นะครับของเราโฉนดครุฑแดง นะครับโฉนดครุฑแดงซื้อแล้วได้รับโฉนดกลับบ้านมีเป็นการแค่การจองเฉยๆถ้าใครมาดูแล้วชอบมาจองวางมัดจำแล้วเดี๋ยวนัดวันโอนอีกทีหนึ่งนะบ้านนี่ข้างๆยังไม่เสร็จ <laughs> ข้างๆมีที่จอดรถด้วยนะเนี่ยอ่าบ้านข้างๆมีที่จอดรถด้วยอ่าแล้วก็ แล้วก็ข้างบนนี่มี terrace นะครับโอเคนี่มี terrace ด้านบนด้วยโอเคนะครับผมนัดที่ราคาถูกทำเลดีนะฮะทักบ้านเขียวมาศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หกสวัสดีครับ